ครับตอนนี้ครับ ออกจากปราสาทหิน พิมานละมา ใส่ยอกใส่ย้อยใส่งอกใส่ย้อยนี่ ต้นไทร นี่ครับ
ยามมันก็มีแค่ไม่กี่คน
ไทรงามตัวนี้ เดี๋ยว ไทรงามฮะ อ๋อเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะครับ รอยายก่อนครับ
ศาลเจ้าแม่ไทรงามตัวนี้บ่ได้ไหมเป็นศาลตัวนี้ ศาลเจ้าแม่ไทรงามนะครับ
ข้างหน้านี่คือศาล
อันนี้เฮ็ดคานไว้ให้ต้นไม้ขึ้นเลยเนาะ
กระไตมาแต่ก
อ๋อ
กหลักเลยไหมกกเงาไหม กกแรกๆอันนี้มาย่อยลงเนี่ยนี่คือสาขาที่มาย่อยลงเนี่ย
เนี่ย อ๋อหากเพิ่นมา
ไปถึงกันเบิดเลยนี่ไปถึงกันเบิด งาแม่
ต้นใหญ่มันอยู่ไสนี่
ต้นใหญ่ก็อยู่นี่อยู่เงาใหญ่เลยอยู่นี่
ขยายพันธุ์ดีตัวละเนาะ ยามมันหักเลยเฮ็ดคานไว้แม่นบ่
เออ
เนี่ยคานไม้เอาบ่อยู่เห็นบ่นี่
ต้นเดียวเลยนี่
โอ้หลายพันปีเด้เนาะ
<laughs>
ใส่ต้นมันน่ะ
ฮะ
ใส่ต้นมันสิ
ที่อยู่ทางพุ่นละ
ไป
พูดอะป่าตูรูตูรู
ไหนป่า
พูดน่ะ
ใส่
นั่นนั่นนั่น
ปลานิลปลานิลตัวนั้น
ก็ป่าเหมือนกัน พูดเต็มเลย
ใส่ย้อยห้อยระยะลมพัดมาถลาโตงเตง นี่แหละไปเป็นทหารเกณฑ์ฝึกเพลงนี่แหละ ตื่นเช้ามาก็ร้องแต่เพลงไทรย้อยนี่นะ โอ้ใส่ละต้นเพิ่นหั่นนี่พ่อข้อย
หากมันก็ย่อยลงไปก็ไปเป็นต้น
เป็นต้นไม้ติโอ้บ่มีต้นเลยเด้อครับมันสังเกตบ่ครับพี่น้องครับ มีแต่สาขาเพิ่นสำนักงานใหญ่เพิ่นอยู่ไสบุ นี่มีแต่สาขาไทรย้อยเลยครับ เงือดปานนั้นเขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาไหวเนาะ ขยายไปจนทั่วเต็มพื้นแผ่นดิน
ระวังด้วย
เอาก็เห็นต้นใหญ่มันน่ะ
รอด้วย รอเด็กๆด้วย
เอา ต้นใหญ่มันอยู่ไหนเนี่ย
มานั่งห้องนี่ค่ะ
ตามหาต้นใหญ่มันอยู่ไหนครับ
นั่นไง
ไหน
ไปละสองสาวเลย
ไหนละต้นใหญ่มันอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมีแต่สาขาย่อยเขาล่ะ
หาไม่เจอดอกต้น
เออต้นใหญ่มันอยู่ไหนฮะ
ต้นเดียวได้อค่ะนี่
นั่นแหละมันอยู่ไหนล่ะ
ถ้าให้หาเจอคนไหนหาเจอเขาจะให้รางวัลอยู่
เหรอ
ฉันคนพื้นที่อันนี้ฉันยังหาไม่เจอเลย
หายังหาไม่เจออีก
จ้า
โอ้ยฉันจะลองหาดูเนี่ย ไป เผื่อฉันเจอฉันได้รางวัลเนี่ย
อยู่ในน้ำ
นี่ครับ
มันมุดไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เขาบอกให้หาต้นใหญ่ให้เจอพะนะ ให้เจอแล้วเขาจะให้รางวัลมานั่นมันจะใส่ละพี่น้องเลย
โอ้ใส่เสื้อเขากระโดดน้ำได้
โอ้นี่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เชือกเขากระโดดไม่ได้
ขนาดคนพื้นที่เขายังบอกเขายังหาไม่เจอเลย อ๋อ ไปตามหาต้นไทรใหญ่ มา
น้ำเยอะเลย
ไปตามหาต้นไทรใหญ่กัน
น้ำเยอะเลย
ต้นไทรใหญ่
เออ
นี่ครับข้างบนเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ ดูข้างบนโอ้เป็นไม้อย่างสี่เนาะ ไม่เคยเห็นแน่นอนนี่เนาะ
อืม
ไม้แบบนี้ โอ้ นี่มั้งต้นใหญ่มันน่ะ
ปุ่นบ่
ฮะ
ปุ่นบ่เงาปุ่นบ่
เนาะเป็น น่ะ
อืม
แม่นจะดอก
อืม
โค้งไปนี่ เราก็จะหาบ่เจอแถวยานั่น
<laughs> ฉันก็หาไม่เจอเลยแบบนี้
โอ้ย <laughs> ไม่เชื่อหรอก ฟังนี่สิแม่นจะดอก พอมันเป็นต้นใหญ่ๆ
เหรอ เลยครับเหรอจะหักเลยเลย
ต้นไทรใหญ่ นี่ละมั้งครับต้นโบราณมันนะ
อันนี้ละ ลุกยัง
ฮะ
นี่ละ
ต้องเป็นแถวๆนี้เนาะ
แมน ประมาณนั้น ครับ แต่จะไปทะเลเหรอ
สงสัยจะเป็นต้นนี้แหละครับ ต้นใหญ่มันจริงไม่ต้นนี้บ่ล่ะ ต้นแม่มันน่ะใช่ไหม
ก็ดูทางไว้สิ
ไม่กันพวกมันก็แตกมาเรื่อยๆ
นะ ฮะ ก็นั่นแหละต้นใหญ่มันเลยต้นไหนต้นนี้นะ
<laughs>
น่าจะเป็นต้นนี้แหละ
ตามหาจนเมื่อยแล้วนี่ยังดีเลย อย่าไปใกล้น้ำนะครับ
นี่ครับมันขยายไป นี่
ครับ ขยายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
สิแม่นนี่ล่ะเนาะ
น่าจะอยู่แถวนี้ล่ะ
นี่ นี่เงานี่
อ่า
หนูอยากดูทะเล
ครับ
อยากดูทะเล
อืม
อยากดูทะเล
ธรรมชาติเนาะ วมวมอยู่คน นี่ตะบอนใหญ่ๆบ่ต่ำแต่2-3
นี่ครับ
โลได้ตัวหนึ่งนี่
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละครับเนี่ย
อืม
ตรงที่เป็นเริ่มก่อร่างสร้างตัวของต้นไทรนี่ครับ
อืม อืม
พื้นที่ประมาณจากไรเนี่ย
จักแล้ว
เต็มไปหมดแล้ว
จะเอาอย่างเนาะนี่
นี่น่าจะเป็นแถวๆนี้แหละ ที่เขาขยายกิจการไปโพ้นอ้อมเกาะนี่
สิแตกออกไปคืองาไส้หากไส้เด้อบัดเด
โอ้เป็นต้นไม้แปลกๆ บ่เคยเห็น ตามหาไทรต่อไป นี่แหละต้นที่เขาบวชไว้เนี่ยสงสัยนี่แหละ สร้างเขาว่าบวชดอก
นะ
ไปโอ้ยไปนี่เห็นเจ้าแม่ไทรงามไหม เจ้าแม่ไทรงาม นี่
อืม
แพร่กระจายไปเนี่ย โอ้แม่นอยู่ดอก
มีกล่องอันนั้นไง
นี่ละเริ่มต้นเพิ่นมันจะจากนี่ละเนาะ
อืมสิแม่นแถวนี้
สันนิษฐานได้เลยเนี่ย
อืม
สวัสดีครับ
นี่แหละนี่แหละ
มีกล่องนั้นไง
ได้ มาทางนี้อย่าเพิ่งไปทางนู้นอย่าเพิ่งไป มาทางนี้ก็เดินได้
ขึ้นมา
มันขึ้นมา ฝนตกมาขึ้นนี่ให้ได้บุก
เจ้าแม่ไทรงามเจ้าแม่ไทรงาม
รุกขมรดก
ลูกค้าแปลว่าปลาเด้
อืมแมน
ต้นตำรับเพิ่นอยู่สุราษฎร์ธานีพุ่น
อืม 350 ปี
ต้นเนี่ย
อืมนี่ วงรอบเก้า
อีหยังสุราษฎร์ธานีอีหยังคอนศรีธรรมราชอีหยังเนี่ย
ต้นพันธุ์แม่ต้นที่
โอ้มันต้นตำรับมันอยู่พุ่น
เมื่อวันที่ มีนา
โอ้เขาเอามาปลูกตัวบ่อยู่เดี๋ยวนี้
2454นี่
โอ้เอามาปลูก
เพราะว่า พระสมัยพระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่5 เสด็จประพาสเมืองพิมาย
อ๋อ แม่นแม่นแม่น เลยมาปลูกตัวนี้ไว้
เลยมาปลูกต้นนี้ไว้นี่
โอ้ปลูกไว้มอนะ
ต้นพันธุ์นั่น ไทรงามนี่เอามาจากไทรสุราษฎร์ธานีนี่
ที่ดี
นี่
ไทรย้อยนครราชศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีไทรหินชุมพร
พระบรมราชินีเมียรัชกาลที่5มาปลูกไว้
อืม คืออยู่
ปี 2454
ในปีแล้ว
ก็จะ 100 กว่าปี
พอ 100 กว่าปี
เออ
ยุครัตนโกสินทร์
ว้า โอ้เอาใส่ใหม่นะครับ
นี่เด้ต้นแม่เดิมนี่เด้บ่ได้อะ
นั่น
นั่นสัญญานั่นแล้วคือว่าหาว่าเห็น นี่ครับเจอแล้ว358 ปีครับ
แม่358
นี่ต้นแม่เดิมของเขาโอ้เพิ่นล้อมไว้อย่างดีครับนี่
358ต้นแม่เดิมบัดนี้พังลงแม่นบ่ผุลง
อืม อืม อืม
ก็สิไปเงานั่นบัดนี้
อื
พุ่นพุ่นพุ่นเงาพุ่น
มหมดอายุก็ตายไปเองซะแล้วเนาะ โอ้
ที ที
ใช้ละสัญญาณนำพาข่อยไปเอารางวัล <laughs> รางวัลเราหาบ่เห็น
358บางเทีย
เอองวดสิมาไปซื้อลอตเตอรี่
358
เออว่ะ ตามเจอแล้วเออนี่ขอ สาธุให้เลขออก358เด้อสิกลับมาถวายสร้างเอาบนไว้เอาบนไว้ปะ
ฮะ
สาธุเรียนเจ้าแม่สุพรรณิกาเอ้ย
เออ
ลูกได้มาเห็นมา พ้อต้นไทรงามแล้วนี่ศาลเจ้าแม่ได้ไทรงามแล้วเนาะ
แม่น
บัดนี้ลูกสิขอบนบานศาลใกล้เด้อบัดนี้ ก็สินำเลข358ตามอายุของแม่ไทรงามนั่นล่ะไปซื้อเสี่ยงดวงเบิ่ง
ทีอย่าไปลูก
ถ้าถูก
เป็นบุญวาสนา
บุญวาสนาถ้าถูกก็สิมาซื้อช้าง
เออซื้อกลางซื้อไก่นี่ละถวาย
ซื้อไก่แนว อัน
แนวมัก
เจ้าแม่มักเลี้ยงบริวารนี่ล่ะเอ้า
เออ
ขนหัวลุกไว้บ่มาไป ไปหาซื้อเอา358แม่นบ่
ถ่ายรูปไว้เนี่ยถ่ายรูปไว้เนี่ย
385 358 ต่อไปเราก็ไปตามหา ต่อไปเราก็จะไปตามหาโชคนะครับ ต้นเขาเจอแล้วบัดนี้ ต้นแม่เข้าแม่เดิมเขาเจอแล้ว ต้นไทรเราเจอต้นเก่ามันแล้ว แล้วเราก็ได้โชคมาจากต้นเก่าด้วย แล้วเราก็จะไปตามหา
นั่นใครน่ะ
อ้าว มาเจอคนสวย ทั้งสี่คนเลย
เอามาทางหลีกทางก่อนลูก
เอ้ย
ทางก่อนให้พี่ไปก่อนครับ พี่ไปเลยครับ
ถ้าจะว่าไม่สวยเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เรานั่งด้วย เราต้องว่าสวย
ทายหาพันให้กัน
นะ
เจ้าคืองามแท้
มาเด้อเนี่ย พานักท่องเที่ยวมาแต่ลาวครับ มันบ่เคยมาเมืองไทย ยายนี่ก็มาแต่สะหวันนะเขตยายนี่ก็มาแต่ <laughs> ไป ท่านหนึ่งมาแต่เขมรพุ่น ไปนี่ก็เป็นหม่องท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งนะครับอยู่อำเภอพิมาย หลังจาก ขึ้นมาจากหม่อง ไทรงามแล้วก็ได้ขึ้นมา หาเดินดู ร้านอาหาร ผัดหมี่โคราชนะ เราก็จะไปกินผัดหมี่โคราชกันนะครับ คนก็เยอะอยู่นะครับ ยังหรอกครับเพิ่งจุกกาแฟอยู่ โอ้แต่มีแต่พี่แต่น้องเอิ้นกินข้าวบึ้มบึ้มอยู่กันยังว่าพี่น้องเอ้ย คือจังบ้านเฮาสมัยเก่าล่ะครับแต่กี้ก็เอิ้นกันกินข้าว
มาอยู่พี่น้องกัน
พี่น้องเอิ้นกินข้าวดีดี
ใส่ขนมปังเหรอคะมีค่ะ
พี่น้องบ้านเรานี่ดีเนาะเอิ้นกันกินบึ้มๆเลย
ขนมปังเนาะ
ร้านไหนก็เรียกแต่เราไปกินข้าวกินข้าวจะมันดีคักน้องพวกเจ้าเนี่ย
อัน
ดีคักดีแน่
เอาใส่กล้วยหรือเอาใส่
เราจะฮะ
ใส่กล้วย
ก็บุญสารคามนี่แหละ
ปีเตอร์เนี่ย
จะมันดีเลยเอิ้นกินบึ้มเอิ้นกินบึ้มบึ้มเลยทางนั้นน่ะ
ยัง
ยังเลยจุกกาแฟ จุกกาแฟ
จุกกาแฟ ไปร้านไหนก็มีไหน
ดีขมวดจะมาดี
มาเด้อประภาพร
เนี่ย
ร้านขาย
ร้านที่7ในร้านประภาพรก็เอิ้นกินอีก
ค่ะเอื้อนกินอีก
โอ้ยจะมันดีคักดีแน่นะ
อันขายไหนยาย
ทักทายหน่อยนะ
ฮะ
ก็เอาตังค์ให้แกแกก็เอาบักมันแก้วให้เราเนี่ยแหละขายเหมือนกันนี่แหละ
ได้เงินในอากาศหรือยัง
ฮะ
ได้เงินในอากาศหรือยัง
ยัง
มีเหรียญวิ่งแล้ว
เหรียญอะไรนะ
เหรียญในอากาศเลย
เป็นยังไงล่ะเหรียญในอากาศ
เงินดอลลาร์
เอามายังไงไปยังไง
เราได้แล้วก็เฮ็ดอันนี้ล่ะเราได้
อ๋อพูดถึง YouTube เหรอ
ได้กี่เหรียญแล้ว
โอ้ยผมถ่ายเล่นเฉย
มันก็ทำยากเหมือนกันนะ
ๆมาเที่ยวอันนี้ก็เลยถ่ายเก็บไว้เฉยๆทำไม่เป็นหรอก
เก็บไปดู ค่อยๆทำก็เป็น
อ๋อ
เราก็ได้อันนี้ได้แล้ว
เหรอ
ยังไม่ถึง100 เหรียญเลย
ไหม
อ๋อ
เอาไหมล่ะกล้วยปิ้งอะไรมีกล้วยปิ้งใช่ไหม
อยากกินยายนี่อยากกินมันแจวมาจากอันสวรรณเขตแกเคยกินแกมาจากสวรรณเขต ไป คุณลำไย จะเป็นเว่ามวนเนาะร้านใดก็จ้าจ้า
ค่ะกอดเจ๊
บ้านตุกข่อยละมาเด้อ ร้านเว่ามวนมวนแน่
เรื่องเลยค่ะ
คนประเทศลาวก็หาสุดงามเหมือนกันนี่ นักท่องเที่ยวก็มาอยู่เยอะ ช่วงนี้ก็ เป็น low season นะครับ คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะเป็นช่วงฤดูกาลไม่ท่องเที่ยวนะครับ ไม่เหมือน high season นะครับ เป็น low season ภารกิจตามหาโชค
เอาที่มาขึ้นคะ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เด้อวันนี้ก็จะได้เดินทางต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าไปเจอ หม้องใดเป็นตาถ่ายเป็นตานี่ก็สิถ่ายลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ